Apparently I'm confirmed now.
You're not my dad?
No, no,
Well, I don't believe that.
ชิบหายแล้วกูเป็น killer ร้อนแน่กู เฮ้ย นี่ ชิบหาย แล้ว
Find them, Jason.
ประเด็นคือกูเล่นไม่เก่งไง
Make them pay for what they did to us.
จบแล้วมึงเอ้ย บ้านใหญ่นี่ลึบลับเลย ลึบลับเลย นี่ไง
Oh my god.
นี่ไง รู้เรื่องอ่ะ เต็มที่นะทุกคนเต็มที่เต็มที่ <coughs> เต็มที่เต็มที่ ผมไม่ค่อยได้เล่น killer ดิ มีร้อนนะบอกเลย มีช้ำอ่ะมีช้ำอ่ะบอกเลย เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบน เรียบร้อยแน่สัตว์บอกเลย มาไป
Yo, yo.
จี จี guy อ๋อ
Thanks, man.
อ๋อ ฟิน
Yes. Yes.
กูรู้ว่ายังเหลืออีกหนึ่ง
Kill for mother.
ในห้องนี้ เรียบร้อยอีกหนึ่ง จี จี guy
Yes. Yes. Kill for mother.
เก็บไปสองแล้วเว้ย เร็วรวดเร็วรวดเร็ว รอให้หมดทุกบาน พังให้หมดครับพังให้หมด อย่าให้มันกระโดด ฟรีๆแบบไม่เสียตังค์ เรียบร้อย โอเคตอนนี้ก็ดับไฟตรงนี้บ้าง ไม่มีใครอยู่เลยว่ะตรงนี้ ดับไว้ก่อนแล้วกัน ขอน้ำหนักเลยนะโง่จัดให้ จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้นะจ๊ะ ฆ่าใครไปวะเอ้ยผมฆ่าไปสองนี่อ๋อไปทอมมี่กลับมาเนาะ แม่งล็อกไว้หมดเลยนี่หว่า เอ่อ ถัดนี้ไป ไปไหนกันหมดวะ จริงนะเว้ย หาไม่เจอว่ะจุดแดงๆไม่ขึ้นเลย เฮ้ย ใครทำอะไรพลาดวะ รู้รู้
Please, no!
โอ้ my god <laughs> เฮ้ยกูกดผิดวางแถบเฉยเลย โทรหาตำรวจแล้ว ตรงนี้มีคนว่ะ สักหน่อยไหมวัยรุ่น โอ้ my god เข้าไปเข้าไป ไวมากนะ โอ้โห นี่ไง คนนี้ใครวะชุดเขียวชุดเขียวเนี่ย ออกไปแล้วออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว Holy shit กระโดดเข้าบ้าน ไม่เข้าว่ะ โดน มียาเปล่า ไม่มีเหรอ อืม จัดไป จี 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 สวัสดีครับพี่เค
They deserve to die, Jason. Make them suffer.
เร็วดิจะบิงเร็วดิเร็ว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  โอ้ยมีคนเหยียบแถบว่ะ ตรงไหนเหยียบวะอ๋อเจอละ อืม อืม เอาเหรอ เอาเหรอ จะตายแล้วชุดเหลืองอ่ะบอกเลย
Do you know what your gift is?
มา คอมอนมึงตีกันเองทำไม
No matter what they do to
เออโหตายนานมากตายนานมาก
you, you cannot die.
นานมากนานมาก
You can never die.
เดี๋ยวไปเอาชุดเหลืองก่อนมีแบต โอเคป่ะ ตามนี้ตามนี้ทุกคน เล่นคนเจ็บก่อนปะโถ เนี่ย ไอ้ชิ้นนี่มึงเอาวะเนี่ย ฮะ โอ้โหมีมีด
Get up, Jason.
มีมีดมีมีดมีมีด
Find them. Kill them.
เอาเนี่ย คนเจ็บไปไหนแล้ววะสแกนก่อน ตรงนี้หนึ่งสอง คนเจ็บอยู่ในบ้าน จัดไปจัดไปกระเด้าไป ว้าว
Holy shit!
ว้าว
Is that a dead body?
They deserve to die, Jason. Make them suffer.
หลังนี้มีหลังนี้มี รอบๆครับวิ่งรอบๆก่อนดูก่อนว่ามันมี มีทางออกเปล่าไม่มีว่ะ สองคนนี้คงจะยากหน่อยนะ สู้เหรอ Come on เดี๋ยวเดี๋ยว
My God, what happened?
โอเค สำรองไว้คนเราอ่ะนะ เข้าไปอาจจะโดนสตันครับอาจจะโดนสตัน
I'll be your hero, babies.
ไม่เป็นไร
Yeah! I did it for the team!
You die my friend ห้าวเหรอมึงห้าวเหรอ ห้าวเหรอ
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
ตายอีกหนึ่ง
They deserve to die, Jason. Make them suffer.
อยู่ตรงนี้ครับคนหนึ่ง โอ้ไม่น่ารีบปาเลย โอเค ตรงนี้มีคนหนึ่งครับ ตายอีกหนึ่ง
That's my Jason. That's my special, special boy.
ผมวางแถบแป๊บผมวางแถบแป๊บ จะวางแถบเหรอ มึงวางกูก็วางออกมาดิ แลกกันแลกกันมามามา ตำรวจ เหลือคนเดียวเว้ย เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย <laughs> ชิต
They want to take you from me, Jason.
โดนแถบเฉยเลย
Don't let them.
โอเคโอเคได้อยู่ วิ่งไป มีดหมดว่ะ แย่แย่
Help! Oh God!
No หยิบแท็บไปไหน หยิบไปไหนหยิบไปไหน โดน โดนโดนโดน อืม อืมมานี่ดิมานี่ดิ จัดไปโอ้มีมีด
They want to hurt you, Jason.
What the fuck man
Don't let them.
อ่า นานมากนานมาก อยู่ไหนแล้ววะ โอเคเจอแล้ว เจอเจอผมเจอ ใจเย็นท่านผู้ชมใจเย็นผมเอาได้ผมเอาให้ได้ดิวะแค่คนเดียวเองอะนะ
Please. No!
เรียบร้อย โอ้
Get up, Jason.
ทำไมผมกดใส่ท่าไม่ได้วะ
Find them.
งงว่ะ
Kill them.
You fly me You fly me
Oh, oh God!
โอ้ย วิ่งมันหมด วิ่งมันหมดวิ่งมันหมด มันทางออกอะเนี่ย โคตรพลาด เออ เรียบร้อย วู้ Oh my god
That's my boy.
วู้
Hunt them down and make them pay.
เก็บหมดว่ะ
Mommy is proud of you, Jason. But it's time to come home now.
Holy shit พันแปด คิดแค่นี้เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะ พันแปดยี่สิบ